สวัสดีครับ ผม โอม นายวิศรุตกันมา เอ เค เอ เดพิโลครับ The Rapper พร้อมแล้วไปเลยกัน เยี่ย วันนี้เราจะมาพูดถึงภาษาไทยกันนะครับ โย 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 ภาษาไทยสมัยนี้ทำไมมันขัดตา บางคนแค่ก๊อปปี้แล้วก็จับวาง บางคนไม่รู้จังหวะกาลเทศะลักษณะคำประพันธ์ที่ประดับมา คือบางคนนั้นก็พูดแต่พิมพ์ไม่เคยถูก ความรู้ตั้งมากมายแต่ใจไม่เคยผูก ไม่เคยจะใส่ใจความเป็นไทยไม่เคยอยู่ มีแต่ภาษาใดฮะ ใครไม่เคยถูก ก็รู้ว่าชอบกันแต่คำคือคำไทย อย่าให้มันครอบงำเดี๋ยวพังกันบรรลัย ภาษาสมัยนี้ช่างน่าละอายใจ เพราะใช้ไม่เคยถูกมันสุดเกินบรรยาย ก็อยากให้ลองคิดสักนิดกันสิว่าภาษาจะเป็นไงต่อไปลองคิดภาพไม่อาจจะบรรจงพังลงและพินาศทุกคนก็มองดิสักนิดอย่าสคิปข้ามก็อยากให้ตองดูมองดูความเป็นมาภาษาที่เราใช้ต่อไปใจเย็นช้าอย่าให้เราพูดกันถูกคำกันเต็มตาไม่ให้เราใช้ผิดใช้สิทธิ์ความเป็นธรรมเย่ โยโยโย เดอะพิลโลมาฟักเกอร์ โยโยโย ภาษาผิดผิดคนหยุดกันซะที่เป็นเป็นภาษาไม่สนุกกันนะควรใช้ให้ถูกมันก็อยู่งานวัดถ้าเราใช้ถูกมันจะดูงามนักเพราะนี่ภาษาไทยไม่ใช่ของใครครับมาอนุรักษ์ภาษาไทยในใจของเรากันนะ เยี่ย มีอีกเพลงหนึ่งนะครับ ผมทำไปสองเพลง เยี่ย วันภาษาไทยเป็นวันหนึ่งที่สำคัญเพราะว่าไม่เหมือนภาษาใครเด็กๆเลยตั้งคำถามกันทำไมภาษาไทยคนเขาถึงให้ความสำคัญเพราะมีประโยชน์ตั้งมากมายมีทั้งความรู้และศีลธรรมมีพยัญชนะอักษรไทยแล้วก็วรรณยุกต์คนอ่านต้องตั้งใจถึงคำจะเล็กและตัวทำเม็ดละมุถ้าเกิดตั้งใจอ่านเราจะตาสว่างเหมือนอยู่คนละยุคและสิ่งแวดล้อมนั้นเหมือนกับแสงที่แฝงไปด้วยความรู้มีนิทานติดหูนั่นก็คือพระอภัยมณีแต่ขึ้นโดยสุนทรภู่บันทึกลงในวรรณคดีมีนิทานดีๆที่เข้ามาอยู่ในวรรณกรรมเด็กๆเขาก็ตั้งใจอ่านได้ศัพท์กลับไปวันละคำมีประเพณีไทยทั้งลอยกระทงและสงกรานต์มีความสุขกันทั่วไทยเหมือนลูกแอปเปิลที่ผลงามให้เด็กไทยได้สดใสและก็ได้พบกับหนทางจนเป็นความรู้ในชีวิตจนมีความคิดเป็นผลงานพลมีกรเป็นเหมือนทองคำอยากให้มาลองเข้ามาลองกันอย่าเป็นทำมองเข้ามาลองทำอาจจะแปลกปลอมแต่รับรองมันมันเป็นลำของให้เราจองจำมันเป็นทำนองให้เราลองฟังอาจจะไพเราะเหมือนไม้ทองคำแต่ถ้าได้ลองเราจะรอฟังเยี่ย เยี่ยเดอะพิลโลกเยี่ย ขอบคุณครับ